10 จุดเช็คอินพัทยาบางแสนที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวมาแบบ 3 วัน 2 คืน บอกเลยว่าทริปนี้ชิลมากนะคะ เพราะว่าได้เที่ยวทั้งทะเล นั่งเรือยอชต์ดำน้ำทานอาหารทะเลบ้านๆบอกเลยค่ะว่าทริปนี้มีอะไรให้ทำเยอะทริปนี้นะคะ
มาก
เราก็เดินทางไปกับ Tropicfeel นะคะ รุ่น All Terrain รองเท้าที่แห้งไวใส่ว่ายน้ำได้ด้วย
เป็น
ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็เท่มากนะคะ ไม่ต้องผูกเชือกให้ยุ่งยากแค่ดึงตรงนี้เชือกก็รัดแน่นทันทีเลยค่ะเริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตรงมาที่พัทยาช่วงนี้อากาศร้อนสุดๆมาถึงหาดจอมเทียนก็แวะถ่ายรูปเล็กน้อยนะคะ ประมาณ 500 รูปเนาะ
ชอบรูปเดียว
ก็จะเข้าที่พักกันก่อนเลยนะคะ เป็นพูลวิลล่าที่มีชื่อว่ามาดากัสการ์นะคะ อยู่ใกล้หาดจอมเทียนเลยค่ะ ที่พักก็จะมี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ตอนเย็นที่หาดจอมเทียนบรรยากาศแบบว่ามูดดีมากเลยนะคะ
เนี่ย
ทุกคนถ่ายรูปเพลินมากถ้ามาตรงจอมเทียน 19 นะคะ ก็จะมีตลาดเล็กๆริมหาดนะคะ ขายอาหารเครื่องดื่มหลายร้านเลยค่ะร้านยำหอยนางรมร้านดังก็อยู่ตรงนี้นะคะมื้อเย็นง่ายๆของเราก็หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ
ค่ะ แบบ
แถวนี้เนี่ยเขามีบริการเช่าโต๊ะเก้าอี้ด้วยนะ ใครไปก็สามารถอุดหนุนคุณน้าได้นะคะ
ขอให้คนหล่อสองตัวเนี่ย
ชุดละ100แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณมาจากสุพรรณเหลือ60
จ้า ไปจัดไป
เช้าอีกวันนะคะ เราก็ไปตลาดประมงพื้นบ้านตรงหาดจอมเทียนนี่แหละค่ะ ได้บรรยากาศชาวเลแบบ local สุดๆเลยนะคะปูปลาหมึกกุ้งขายกันแบบสดๆ
นะคะ
แบบ real ๆไปเลยนะคะ ก็ขึ้นเรือมาจอดขายกันตรงนี้เลยจากนั้นเนี่ยเราก็เดินทางไปยังโอเชียนมารีนานะคะ
คือ นะคะ
เป็นท่าเรือสุดหรูของพัทยาแล้ว
เป็น วันนี้เนี่ย
เราจะนั่งเรือของ The Best Yacht เที่ยวกันนะคะ
ไปขับ
ที่นี่มีค่าเข้าท่าเรือด้วยนะ 80 บาท ทริปนี้นะคะก็จะเป็นทริปเช่าเรือยอชต์8 ชั่วโมงสามารถเลือกเส้นทางที่เราจะไปได้นะคะ
บาท เราสาม
มีให้เลือกหลายเส้นทางเลยนะพวกเราเนี่ยเลือกเส้นทางไปเกาะสากหาดนวลบรรยากาศบนเรือเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
ส่วน กันนะคะ
มี 3 ห้องนอนนะแล้วก็มีห้องน้ำด้วยเรือออกไปได้สักพักนะก็เริ่มซึมเพราะว่าเริ่มรู้สึกเมาเรือคลื่นแรงมากค่ะทุกคน
เรือ
บนเรือเนี่ยก็จะมีสไลเดอร์สระน้ำ paddle board อะไรแบบนี้เยอะแยะมากมายให้เลือกเล่นด้วยนะคะนี่แล้วก็มีช่างภาพประจำทริปด้วยนะ แต่เราเนี่ยขอหนีเข้าฝั่งหาดนวลก่อนนะคะ เพราะว่าเมาเรือไม่ไหวก็มาเดินเล่นกินส้มตำเล่นน้ำกันแถวนี้แทนค่ะ
หาดนวลคือน้ำใสมาก แล้วก็เดินทางกลับกัน
เป็นการจบทริปล่องเรือยอชต์แบบทรมานมากกินยาแก้เมาเรือมาแล้วด้วยนะคะ
นี่
กลับเข้าฝั่งช่วงเย็นนะคะ ก็ไปเดินเล่น Walking Street พัทยากันคึกคักทั้งร้านอาหาร
บรรยากาศ
บาร์แสงสีเสียง ยิ่งดึกก็ยิ่งคึกคักเดินอยู่แบบว่ามีคนชวนไปดูโชว์ปิงปองอ่ะทุกคนควรไปดีไหม
นะคะนี่
แบบมาชวนหลายคนวันต่อมานะคะ
เช้ามาก
ก็มานั่งทานกาแฟที่ CK Coffee นะคะ
ร้าน
ก็จะเปิดขายกันหลังรถแบบนี้เลย ก็สั่งกาแฟตรงนี้เนาะแล้วก็ไปนั่งทานริมหาดมันได้นะ
เออฟิล
ร้านก็จะอยู่ริมหาดจอมเทียนเลยนะคะนี่หน้าร้านปิ้งย่างอะไรสักอย่างหนึ่ง ก่อนออกจากพัทยานะคะ ก็แวะถ่ายรูปจุดชม
มา ที่